ทำไมพระเอกมายั่วยวนข้าล่ะ ตอนที่ 37 หลายวันถัดมา เรือน้อยกำลังแล่นอยู่ในทะเลสาบ เจีย ช่วงนี้พี่จูกินยาสม่ำเสมอไหม นอนหลับดีหรือเปล่า ถ้าคิดถึงเขา ทำไมไม่ไปดูด้วยตัวเองล่ะ มาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ทำหน้าเหมือนคนตายแบบนี้เพื่ออะไร อีกอย่าง เจ้าเป็นคนเตรียมยาด้วยตัวเอง เหตุใดยังต้องให้ข้าไปส่งยาให้อีก เจ็บเจ็บเจ็บ เจีย แค่เห็นข้าขี้เกียจ ไม่รู้อะไรเลยสักนิด เจียเจียถาม หมายความว่ายังไง ข้าไม่เข้าใจจริงๆ ว่าวันนั้นเขาพูดอะไร ชัดเจนว่าเป็นพี่จู่ ทำไมเขาถึงแยกระหว่างอันนี้กับอันนั้น ท่านฉินบอกว่าตอนนั้นเขาไม่มีสติ ข้าจึงอยากจะรอจนกว่าเขาจะดีขึ้นก่อน แล้วค่อยคุยกับเขาเรื่องนี้ให้ชัดเจน แต่วันนั้นข้าไปหาเขา ช่วงนี้ใต้เท้าจางจำเป็นต้องสงบใจฟื้นฟูร่างกาย และไม่สมควรทำงานหนักเกินไป ขอให้ใต้เท้าชุยพักอยู่ที่เรือนปีกตะวันตกไปก่อน หา สงบใจอะไร อย่าทำงานหนักเกินไปอะไร ข้าไม่ได้จะกินเขาสักหน่อย เขาต่างหากที่เกือบจะกินข้า อันนี้ขีดทิ้ง เขาไม่อยากเจอข้าชัดๆ ตอนที่เล่นเรื่องตำนานงูขาว ข้าเป็นคนดูแลพี่จู่ ฉินถงเป็นแค่หมอคนหนึ่ง แต่สามารถอยู่ข้างกายเขาได้ ข้าคือคนที่เขาแต่งงานเป็นภรรยา ถูกต้องตามกฎหมาย วงเล็บ เมีย ทำไมข้าถึงเจอเขาไม่ได้ ในเมื่อเขาไม่อยากเจอข้า ทำไมข้าต้องไปยืนต่อหน้าเขา แล้วทำให้เขารำคาญด้วยล่ะ แต่ข้ามีคำถามมากมายที่อยากจะถามเขา กรี๊ด ข้าแทบจะขาดใจตายอยู่แล้ว พี่สาวคิดในใจ ที่แท้คนที่มีความรักจะคิดมากถึงขนาดนี้ มองด้วยสายตาเคียดแค้นหนักมาก น้องชาย เจ้าจำได้หรือไม่ เจ้าเคยตะโกนว่าตัวเองเป็นชายแท้ ทำไมตอนนี้ถึงถูกอาจูล่อลวงเอาได้ เจีย ท่านก็ไม่เชื่อหรือว่าข้าจริงใจ นี่ ข้าไม่ได้พูดว่าข้าไม่เชื่อเจ้า ข้าเพียงแค่แปลกใจนิดหน่อย ข้าเองก็แปลกใจเหมือนกัน หลังจากที่ได้พบเขา ข้าได้สัมผัสถึงความรู้สึกต่างๆ ที่ข้าไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ข้ายังทำเรื่องมากมายที่ทำให้ตัวเองกลัว ข้าก็คิดไม่ถึงเลยว่า ตัวเองจะคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งจริงๆ ท่านเคยพูดชัดเจนว่า นี่เป็นเพียงภาพลวงตา ปีศาจจิ้งจอกแห่งถูซาน ไม่ควรตกอยู่ภายใต้สิ่งเร้าใดๆ แต่ว่าเรื่องนี้ดูเหมือนจะเกินการควบคุมของข้า ข้าอยากจะรีบวิ่งไปหาเขา แล้วบอกเขาว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นงูขาว หรือว่าจางเซิง แต่พี่จู่ก็คือพี่จู่ แต่เขาแสดงสีหน้าเช่นนั้น และพูดว่า ข้ามิได้ร้องไห้เพื่อเขา เหมือนกับว่าเขาได้ตัดสินใจไปแล้ว ว่าข้าไม่สามารถยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ได้ มันทำให้ข้าเกิดความสงสัยในตัวเอง เจีย ตั้งแต่เด็ก ทุกคนต่างพูดว่าข้าเป็นคนที่ตื่นเต้นได้ภายใน3 นาที แต่ข้าไม่เคยยอมรับมัน ตอนนี้ข้าคิดว่าสิ่งที่พวกเขาพูดมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ จิตใจของข้าสับสนวุ่นวาย และข้าไม่กล้าให้คำสัญญาอะไรหุนหันพลันแล่น เด็กโง่ อย่าคิดมากเลย จะดีกว่าถ้าเจ้าลงมือทำทันที ร่างกายจะบอกคำตอบได้เร็วกว่าสมอง แต่เขาปฏิเสธที่จะเจอข้าตลอด ไม่อยากเจอเจ้า ก็แค่สร้างโอกาสในการเจอขึ้นมา ตอนนี้พระเอกก็ชัดเจนแล้ว ทำไมเจ้ายังลังเลอยู่ล่ะ รีบไปแสดงทักษะพิเศษ จิ้งจอกเก้าหางของเราให้เห็นเสียสิ ไม่ว่าเขาจะมีความลับซ่อนอยู่ หรือเป็นคนไร้ใจโดยธรรมชาติก็ตาม ไปจัดการเขาซะ และพัฒนาทักษะเสน่ห์ของเจ้า เจีย ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในอาชีพการงานมาก ท่านสามารถโยงหัวข้อใดๆก็ตาม ไปที่การบำเพ็ญเพียรเพื่อความแข็งแกร่งขึ้น จริงอยู่ที่ข้าเป็นคนมุ่งมั่นในการงาน แต่ข้าไม่ได้เกลียดคนที่มุ่งมั่นในความรักหรอก ดังนั้น ชิงชิง ไม่ต้องรู้สึกกดดัน แม้ว่าคำสอนของบรรพบุรุษจะบอกว่าเราไม่สามารถถูกล่อลวงได้ แต่ข้าอยากให้เจ้ามีความสุขมากกว่า เจียเจีย ทันใดนั้น จิ้งจอกน้อยสองตัวก็เข้าไปหลบในเรือ เป็นพระเอกเดินมาทางพวกเขานั่นเอง พี่จูไม่ได้ขังตัวเองอยู่ในห้องเพื่อพักฟื้นหรอกหรือ ทำไมเขาถึงออกมาแอบฟังพวกเราคุยกัน ข้าไม่ได้คิดเช่นนั้น พวกเขารีบวิ่งไปที่ภูเขาจำลอง บางทีพวกเขาอาจกำลังทำอย่างอื่นอยู่ นี่ไม่ใช่โอกาสแก้ปมของเขาหรือ รีบไปให้ไว เจ้าเด็กนั่นจะต้องมีอะไรบางอย่างปิดบังพวกเรา ฉินทงนั่นก็ดูไม่ง่ายอย่างที่เห็นเช่นกัน น้องจิ้งจอกแปลงร่างเป็นปลาน้อย คิดในใจ เจียเจียพูดถูก แทนที่จะสงสัยและกังวล มิสู้ค้นหาความจริง หัวใจไม่มีทางโกหก เมื่อครู่บนเรือที่อยู่กลางทะเลสาบมีคนอยู่หรือไม่ ไม่มีนะ เป็นเพราะว่าคิดถึงคนผู้นั้นมากเกินไปจนทำให้ตาพร่าใช่หรือไม่ ไอ้ยา นายน้อยจู่ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ข้าไม่ล้อเลียนท่านหรอก ตอนนี้เจ้ากำลังล้อเลียนข้าอยู่ คุยเรื่องสำคัญ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ได้ คุยเรื่องสำคัญ ตามที่ท่านคาดไว้ หลังจากที่พวกท่านทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายในหอสังเกตการหลวง เจิ้งเหิงก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไป และขนย้ายศพทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีนองเลือดออกจากหอสังเกตการหลวงในชั่วข้ามคืน ว่ากันตามทฤษฎีแล้ว หลังจากเจ้าหน้าที่พลิกชันสูตรศพเสร็จ จะนำร่างผู้เสียชีวิตส่งไปยังสถานที่จัดงานศพ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คือไปที่วัดปู่จิ้ว ว่าแล้วคือวัดปู่จิ้ว พระเอกกำลังมองปลาประหลาดไม่ละสายตา น้องจิ้งจอกคิด วัดปู่จิ้วหรือ นี่คือสถานที่สำคัญในเรื่องห้องหอรอรัก เจิ้งเหิงคิดจะทำอะไรน่ะ การตายที่ท่านให้ข้าไปสืบมีเบาะแสบ้างแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย ดวงชะตาของพวกเขาสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาด ทั้งหมดเกิดในธาตุไฟ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะร่ำรวยและมีอำนาจมาก ไม่ควรเสียชีวิตกระทันหันเช่นนี้ พูดไปแล้วก็แปลก แม้ในอดีตจะมีอุปสรรคมากมาย แต่ระยะหลังนี้ ความก้าวหน้ากลับค่อนข้างราบรื่น เรื่องนี้ไม่น่าแปลกใจเลย เขามาแล้ว การเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เกาอี้เปลี่ยนไปเพราะเขา ด้วยการสนับสนุนของเกาอี้ อุปสรรคก็ลดลง เขาหรือ ท่านหมายถึงใต้เท้าชุยหรือ เจ้ามีตาข่ายจับปลาติดตัวบ้างไหม อะไรนะ ข้าเห็นปลาตัวเล็กนี่ หนังเรียบเนื้อหนา ทำไมไม่ลองตักขึ้นมา กินล่ะ หา น้องจิ้งจอกได้แต่อุทานในใจ สู้เขานะลูก จบตอนค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้าเร็วๆนี้นะคะ